คือมีทุนเริ่มทุนแค่หนึ่งพันนะมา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  โอเค ดีเลย
คำเตือนต้องดูเพื่อความบันเทิง และถ้าอยากจะดูต่อกดติดตามด้วยนะ สุดท้ายใช้วิจารณญาณและคอวยในการรับชม
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมแมวนำโชค วันนี้เรากลับมาในเกม Crashes Supreme นะ Supreme Crashes นะครับ หรือแปะแมวนะเกินแปะแมวนั่นเองเงี้ย เอาล่ะวันนี้เราก็มาต่อแบบเลย ผมก็ยังไม่ได้ถอนหรอกอันนี้ผมบอกไงว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเท่าไหร่ก็เลยแบบปล่อยต่อยาวๆนะครับ อี พี ที่แล้วเราก็ได้ไปเป็นหมื่นดู อี พี นี้เราก็ปล่อยกันแบบยาวๆเลย เล่นกันแบบตามเป็นตามกรรมทำสูตรนิดหน่อยสูตรนิดสูตรหน่อยแล้วกัน เรียกว่าสูตรได้ไหมเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่ว่าเราแบบเอาเบ็ดไปเลยเบ็ดน้อยๆลงไปก่อนให้มันแบบ หยอกๆก่อนแล้วก็ คือสูตรเลือกแมวอะผมเรียกอย่างนี้ก็ได้ มันไม่เรียกว่าสูตรไหมอะผมไม่รู้สิ ผมกดไปแบบ เออตามใจฉันตามใจฉัน แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นสูตรนะ ไม่บอกไม่บอกว่าเป็นสูตรนะ ผมไม่ได้ตามใจฉัน แต่ก็เอาแบบ เอาจริงนะ แต่ผมก็ทุกครั้งก็ต้องเล่นสูตรเดิมๆไม่มีอะไรแบบนี้หรอก ลองดู คือตอนนี้เรามีทุนเป็นหมื่นใช่ป่ะ เราก็ไม่ต้องกลัวที่ว่าจะนี่เลย เมื่อเรามีทุนเป็นหมื่นเราก็ไม่ต้องกลัวที่ว่าจะแบบกดเยอะๆแล้วก็เสียใช่ไหมเราไม่ต้องให้มันต้องกลัวอะไรเรากดน้อยๆก็ได้นี่กดน้อยๆเอ้ย กดเยอะๆสิเออใช่พูดผิดกดเยอะเรากดลงเยอะๆไปเลยตอนนี้เราก็เจ็ดสิบห้าแล้วก็ปล่อยออโต้ยี่สิบยาวๆครับผม โอเค ยี่สิบยาวๆอ้อ คือหลายคนอาจจะบอกว่าผมในดวงดีแต่ก็เอาจริงก็ดวงดีจริงนะ คือผมกดไปก็ติดตลอดนะจริงๆคือผมกดครั้งเดียวติดเลยกดครั้งเดียวตลอดเนี่ยผมเรียกว่าผมเจ้าแห่งแปะแมวก็ได้นะจริงๆเรียกผมว่าเจ้าแห่งแปะแมวก็ได้ <laughs> คือตอนนี้ก็ยังไม่ต้องกลัวว่ามันจะทุนมันจะหายไปไหนเพราะว่า มันคงต้องได้คืนแหละเอาจริงๆ คือผมรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผมเล่นเนี่ยประมาณช่วงเก้าโมงสิบโมงเนี่ยผมติด บ่อยมากเลยนะติดดีมากเลยนะช่วงผมสำหรับผมนะสำหรับผมนะสำหรับคนไม่รู้นะแต่ช่วงเวลาเนี่ยติดดีมาก ส่วนของผมก็เป็นการดูเวลาแหละถ้าเกิดทุกคนรู้จักการการดูเวลาให้ถูกหาเวลาช่วงเวลาของตนเองได้มันก็ดี แต่ในช่วงนี้โอ้ช่วงนี้คนอยู่บ้านเยอะเลยหรือว่าแบบยังไง ไม่รู้สิผมเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาต้องไป ค้นหน่อยว่าแบบเออ <gasps> เฮ้ยไอตรงกลางนะถ้ามันมีแบบนิดหนึ่งคือแตกเป็นพันเลยตอนนี้ได้เป็นโอ้โห แม่งเฮ้ย เราจะไปเรื่อยก่อนนะครับผมจนกว่าผมจนกว่าจะแบบ รู้สึกว่า ผมต้องการเงินตอนไหนผมก็จะถอนมานี่แต่ผมก็ทำการเพิ่มไปก่อน เอาจริงๆไหมทุกคน นี่คือทุนหนึ่งเอาจริงถ้าเกิดแบบนับความจริงเลยนะ คือทุนเราอ่ะมีแค่หนึ่งพันนะ เราลงไปแค่หนึ่งพันนี่ตอนเนี้ย มามาติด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 ไม่ติด โอเค คือเอาง่ายคือที่ผมจะบอกเราจะบอกคือไอ้ตรงเนี้ยเราคือมีทุนเริ่มทุนแค่หนึ่งพันนะมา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  โอเค ดีเลย ติดแล้วนะฮะท่านผู้ชม สวัสดี ทุนหนึ่งพันนะครับท่านผู้ชมแหมดีจริงๆติดแล้ว อือหือใช้ได้เลยครับท่านผู้ชมถึงทุนหนึ่งพันแต่ก็โอเคเลย โอ้โหโคตรดีของอย่างดีเลยครับ เริ่มดูได้ไงเริ่มดูได้ไงเนี่ยอือหือเราเราจะได้อะไรกันนะครับท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดเลย อืมมีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้อีกอยู่เนี่ย ต้องหาอะไรน่าสนใจกว่านี้สิ เออฮะ โอ้เกือบพัน เราว่ามีไก่แตกเราจะสักอะไรจะได้สักหมื่นหนึ่งนะ <laughs> ก็ดีไก่แตกได้สักหมื่นหนึ่งก็โอเค อ่า สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม อือหือ แม่แม่ คือผมนี่ไม่อยากจะพูดถึงเลยความแบบ เราได้เดี๋ยวก่อนเราจะได้เท่าไหร่กัน ถ้าได้เยอะก็โอเคนะ ได้สัก ห้าพันเออห้าพันสักห้าพันก็โอเค ไม่ถึงห้าพันหรือเปล่า ถ้าเกิดถึงห้าพันก็โอเคเหมือนกัน ต้องลองดูกันนะครับ โอ้พระเจ้า ได้เยอะดีแฮะสามพันแล้วนะฮะท่านผู้ชมอีกสองร้อยอีกสองรอบถ้ามีไก่แตกรอบที่สองรอบสุดท้ายก็โอเคนะ จะโอเคไปกันไปละ <laughs> ผมติดง่ายเว็บนี้ติดง่าย เนี่ยมีทุนเล่นต่อยาวๆเลยครับ เล่นแจกเล่น คือเล่นกันเหมือนแจกฟรีอ่ะทุกคนเอาจริง เล่นกันเหมือนแจกฟรีแต่ละแต่ละครั้งที่ผมเล่นเนี่ยโห คือแจกฟรีกันแบบ เรื่อยๆสบายโอ้โหแบบนี้เลย สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ดีเกิน โอเคเดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอ auto หมดก่อนเราให้ auto หมดแล้วเราค่อยกดต่อ ไม่ไม่ใช่เราค่อยพอ auto หมดค่อยพอ แต่ เราจะเสีย auto อ่ะ เอาลองดู น่าเสียดายที่มันลงได้แค่ประมาณเจ็ดสิบห้าแต่ก็โอเคนะมันเหมือน limit ของตัวเอง limit ของตัวเองด้วย ผมรู้สึกว่าเจ็ดสิบห้าก็โอเคนะลงแบบมี limit เจ็ดสิบห้าเนี่ยก็เข็มกันไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเคครับตอนนี้มีหมื่นสี่แล้วผมเราเพิ่มเป็นสี่พันเรา มันจะใหม่มา เฉลยว่าฉันใช้ดวงไปทั้งที่หมดแล้ว อืมฮึ ดวงที่นี่จะหมดแล้วล่ะ โอเค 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 คือมันมีหลายอย่างที่เราต้องรู้เอาไว้นะ แต่ เดี๋ยวผมค่อยมาบอกดีกว่าว่า มันอยู่ที่แบบความตั้งใจแหละ ผมแบบรู้สึกว่าผมตั้งผมผมเล่นทุกวันตอนนี้ผมผมมองออกแล้วว่ามัน ลายเป็นยังไง ลายการเล่น เวลาการเล่น รู้สึกเว็บนี้ผมเล่นนี่ก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงอะได้ ผมประมาณสิบโมงผมกดไปแบบ แล้วก็ลงเลย ใช้สูตรไปแล้วก็ลงเลย <laughs> ทุกคนอาจจะมองว่าสูตรมันไม่มันมันไร้สาระแต่ผมมองว่ามันคือของดีมันควรใช้อะจริงๆ มันก่อนที่เราจะกดจริงๆเราก็ควรใช้มันก่อนนะครับผมและแต่ไหนๆก็กดฝากกดไลค์กดและกดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วย ถ้ามีพลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งนะครับ โอเค มาที่เราต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ และฝากติดตามกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย